สวัสดีค่ะ เรามาพบกับรับสร้างสระว่ายน้ำแล้วก็ขายอ่างจากุซซี่อ่างสปา outdoor Like Heaven นะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่พัทยาค่ะนะคะ เมืองแห่งนะคะพูลวิลล่านะคะ ปาร์ตี้นะคะ แล้วก็อ่างจากุซซี่ดีๆ แบบนี้ฟินๆนะคะ เมืองแห่งการพักผ่อนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเรานะคะ อ่างจากุซซี่อ่างสปา Like Heaven นะคะ ดุจสวรรค์ดั่งใจคุณมาพบกับอ่างสปาอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่สวยหรูดูดี แล้วก็ฟังก์ชันเพียบฟังก์ชันครบทำให้คุณได้ผ่อนคลายได้จริง ๆ เข้าถึงอินมาก ๆนะคะ ฟินมาก ๆ กับตัวนี้เลยนะคะ เป็นอ่างสปา outdoor นะคะ ก็เป็นเอ่อตัวคอมพิวเตอร์ control คอมพิวเตอร์ control นะคะ ก็ก็เปิดได้นะคะ เป็นไฟสลับสีนะคะ แล้วก็ตัวอัดอากาศ หัวนวดนะคะ กว่า หกสิบ กว่าหัวเลยทีเดียว หัวนวดเยอะมากๆนะคะ รอบทิศทางเลยนะคะ มันจะมีที่นั่งที่นอนเนี่ย ที่นอนที่นวดขาแบบนี้นะคะ นวดขา ก็จะมีหัวนวดด้วย ใต้ใต้ขามีหัวนวดใช่ไหมคะแน่
ใต้ขาก็จะมีหัวนวดสำหรับ
หนึ่งสองสามสี่นวดน่องนะคะ
นวดน่อง นวดน่อง
ยาวๆไปอันนี้มีมีนวดปลายเท้าด้วย นวดเท้า
แล้วก็จะมีนวดฝ่าเท้าด้วย
นวดฝ่าเท้านะคะอ่ะทางนู้นก็เหมือนกันอ่ะลองยืดขามาค่ะ นี่ อ่า ตรงนี้ก็มีค่ะ ตรงนี้นะคะตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่นวดนวดฝ่าเท้าสบายๆเลยไม่ต้องเข้าร้านนวดเลยนะ มานวดในอ่างนี้นะคะ มีทั้งหมดตรงฝ่าเท้าก็ เอ่อหนึ่งสองสามสี่
แปดหัว
แปดหัวนวดค่ะนะคะ เฉพาะตรงฝ่าเท้านะคะ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นนวด
เนาะ ตรงนี้เป็นเป็น
ต้นขาด้านหลัง
นวด อ่าตรงสะโพกพวกต้นขานะคะ แล้วก็
ต้นขาด้านหลัง
ด้านหลังต้นขาด้านหลังนะคะ แล้วก็นวดหลังนวดคอมาถึงคอเลยนะคะ อยู่ในตำแหน่งคอพอดี
ตรงนี้ก็จะเป็นนวดต้นคออืม
อ่า สบายมากเลยนะ นวดได้ทั่วตัวเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำตกเนาะ waterfall waterfall นะคะ น้ำตกด้านนี้นะ สวยมากๆ ทั้งสวยหรูดูดีนะคะ นั่งได้ถึงประมาณ อันนี้ก็ผู้ชายตัวใหญ่หน่อยก็สามแล้วก็มีได้อีกสักคนนึงนะคะ
อันนี้จะได้สี่คน
สี่คนประมาณนี้
แล้วก็ใส่โต๊ะ
รุ่นนี้จะได้สี่คนแต่ว่ามันจะสามารถยืดขาไปยาวๆได้นะคะ
ได้อีกสองคนเป็นเจ็ดคน
หรือไม่ก็จะนั่งแบบเข้าหากันก็จะได้ถึงแบบห้าคนหกคนประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็มีที่ใส่น้ำแข็งนะคะ ที่เก็บน้ำแข็งไว้เวลาดื่มวิดื่มเครื่องดื่มนะคะต่างๆ แล้วก็ตรงตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็น เอ่อ ตัวกรองนะคะ ตัวกรองทำให้น้ำสะอาด เราแค่ใส่คลอรีนรักษาสภาพน้ำด้วยคลอรีนนะคะ ก็จะทำให้น้ำอยู่ได้สะอาดนะคะ
มีตัว
ตลอดไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเหมือนระบบสระว่ายน้ำมีตัวกรองถึงสองตัวนะคะ แบบนี้
เป็นกองแบบใหญ่กองได้ดี
เป็นกรองแบบผ้านะคะ
ดีมาก
นอนสบายมากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นมีตัวเครื่องทำน้ำร้อนนะคะฮีตเตอร์ก็คือสามารถ เอ่อเปลี่ยนอุณหภูมิน้ำให้สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนถึงอุณหภูมิที่ที่อยู่ในที่เราต้องการประมาณสัก สี่สิบ องศาเนี่ยกำลังกำลังดีสำหรับการ การที่จะ การที่จะเอ่อบำรุงร่างกายนะคะทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีนะคะ เหมือนได้ออกกำลังกายนะคะ เปิดรูขุมขนนะคะ แล้วก็ทำให้ แล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ย เอ่อแข็งแรงขึ้นนอนหลับสบายขึ้นนะคะ โอ้ฟังก์ชันดีมากเพียบมากนะคะ แล้วก็ทำให้ อำนวยประโยชน์กับเราได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ กับ อ่างสปา Like Heaven ของเราค่ะ วันนี้นะคะเราก็ ไปก่อนแล้วกันนะคะ กับอ่างสวยๆนะคะ ของเราอ่างสปา Like Heaven ดุจสวรรค์ในบ้านคุณค่ะ